Phonics1st ส่งมาถึงบ้านเลยเป็นคอร์สเรียนภาษาอังกฤษนะครับ ทะดา ตอนนี้แกะกล่องมาก็ว้าวมากเลยนะฮะคุณครูเนี่ยสอนสนุกเล่นใหญ่มากที่สำคัญนะครับสำเนียงนี่เป๊ะมาก
Then I'll huff and I'll puff.
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เรียนได้ทุกที่ทุกเวลาได้ทั้งความรู้ได้ทั้งภาษา
Brick House Big Bad Wolf
Big Bad โอเค
and Three Little Pigs.
เจ๋งมากๆเลยขอแนะนำรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับทีเจชอบไหมครับ
ชอบมากครับ
วันนี้เราอยู่ที่บ้านกันนะครับเนื่องจากเป็นช่วงโควิดเนาะเพราะฉะนั้นไปโรงเรียนไม่ได้นะครับทำยังไงดีให้ลูกมีความรู้ Phonics First นะครับนี่ Phonics First ส่งมาถึงบ้านเลยเป็นคอร์สเรียนภาษาอังกฤษนะครับไปแกะกล่องกันเลยทะดา โหเต็มไปหมดเลยทีเจตอนนี้แกะกล่องมาก็ว้าวมากเลยนะฮะเหล่านี้คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนของ Phonics First ออนไลน์นะครับเป็นคอร์สเรียนออนไลน์ในช่วงโควิดแบบนี้สำคัญมากครับเพราะว่าเราไม่สามารถไปเรียนที่โรงเรียนได้ใช่ไหมครับอันนี้เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่ชื่อว่า Fairy Tale นะครับเดี๋ยวเรามาดูในโปรแกรมก่อนอื่นก็ต้องล็อกอินเข้าระบบก่อนนะครับมาแล้วทะดา โหเสียงและภาพน่าสนใจมากเลยครับคุณครูเนี่ยสอนสนุกเล่นใหญ่มากที่สำคัญนะครับสำเนียงนี่เป๊ะมาก
Then I'll huff and I'll puff and I'll blow your house down.
Going to eat you up. งำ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  Build the floors. Build the doors. ฟังนิทานเสร็จเรียบร้อยนะครับก็มีกิจกรรมที่ให้ทำร่วมกับคุณครูด้วยนะครับ Glue stick อยู่ไหน glue stick โอเคต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่ ดีมากๆเลยนะเพราะว่าบางทีเราอยู่บ้านเราไม่รู้จะทำอะไรกับลูกเนาะไม่รู้จะเล่นอะไรนะครับที่เจ๋งกว่านั้นนะครับคือคุณครูเนี่ยเขามีแบบวิธีการสอนที่สนุกมากนะเรายังรู้สึกสนุกไปด้วยเลยนะครับและก็ทำให้ลูกมีสมาธินะครับใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยนะครับเก่งมากที่ผมชอบมากๆเลยนะครับก็คือเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาจริงๆนะครับก็จะเข้าไปเรียนได้ตลอดเวลาเลยฟังซ้ำกี่รอบก็ได้นะครับคุณครูเล่านิทานสนุกไหมลูก
สนุกมากครับ
ทีเจชอบไหมครับ
ชอบมากครับ
ตาเสร็จแล้ว
Let's start. Let's do it. Blue.
Glue ยอดเยี่ยม
ฟ้า ไม่ใช่เมื่อกี้ถูกแล้วครับ Just like that.
Yeah,
All that.
all done. Yay!
Brick house, big bad wolf,
Big bad โอเค
and three little pigs.
Yeah
Little pigs.
เป็นไงบ้างสนุกไหมทีเจ
สนุกมากครับ
โอ้โหได้คำศัพท์เยอะมากมายเลยเนาะได้ทั้งความรู้ได้ทั้งภาษา
Puff, puff, puff.
เพ
ได้
apple นะนอกจากนั้นนะครับก็จะมีสมุดกิจกรรมมาทบทวนนะครับมีเกมมาให้เล่นนะครับให้ทบทวนบทเรียนกันด้วยนะครับ
O S
เนี่ยรูปนี้มีอะไรต่างใช่ไหม
No, you take any.
เจ๋งมาก ๆ เลยขอแนะนำโปรแกรมนี้ของ Phonics First เลยนะครับคอร์สเรียนอันนี้นะฮะรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ สนุกได้ความรู้และก็ได้แบบสำเนียงเจ้าของภาษาจริง ๆ เลยนะครับ ลูกๆเราก็จะได้แบบนะ โอ้พูดเก่งกว่าเรานะ